ราศีธนู ใครเกิดราศีธนูก็ชันละสีชันละสีโอ้ยฟินกับราศีธนูอีกแล้วนะจ๊ะใครราศีธนู ฟินมากฟินเบอร์เบอร์ใหญ่ๆเลยฟังนะคะ ราศีธนู คุณโดดเด่นในเรื่องของอสังหา คุณคะฟังดีๆนะ คือโดดเด่นมาก พุ่งพุ่งเลยอสังหามาโดดเด่นมากเลยนะคะเกี่ยวกับบอกขายที่ดินเกี่ยวกับที่ดินอยู่ๆมีที่ดินมาให้คุณขาย คุณเด่นมากในเรื่องการลงทุนเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับที่ดินการเป็นนายหน้า หรืออะไรก็ตามคุณเชื่อไหมถ้ามีวี่แววว่าใครเอาที่มาฝากคุณขายนะคุณช่วยเขาขายเลยเพราะคุณจะได้ค่านายหน้าเบอร์ใหญ่มาก ให้คุณสังเกต จะมีคนอยู่ๆเฮ้ยช่วยฉันขายที่หน่อย เธอพอจะรู้จักใครที่อยากได้บ้านไหมเธอฉันมีคอนโดช่วยฉันขายหน่อยเธอ อะไรแบบนี้ค่ะ โดดเด่นมากในเรื่องของที่ดินโดดเด่นมากในเรื่องของบ้านโดดเด่นมากในเรื่องของทรัพย์ที่เป็นปูนเป็นดินหินทรายพวกนี้ค่ะนั่นแสดงว่าหนึ่งคุณจะได้ที่ดินสองคุณจะได้บ้านสามคุณจะได้คอนโดสี่คุณจะได้ในเรื่องของการเป็นนายหน้าหรือคุณจะได้ทรัพย์ฟุกๆจากการที่มีมาคนมีคนมาฝากคุณขายที่ดินมาฝากคุณขายบ้านมาฝากคุณขายอสังหาต่างๆอะค่ะเพราะฉะนั้นปีหกห้าให้สังเกตให้ดีมีวี่แววมารีบจับเลยจำไว้นะคะ บางคนอาจจะบอกว่า ฉันไม่เคยเป็นนายหน้า ฉันไม่เคยขายที่ดินจะบ้าไปเหรอฉันจะต้องไปเรียนอีกเหรอไม่ต้องเรียนค่ะ เชื่อครูอะไรจะมามันจะมาค่ะ ไม่ต้องไปวุ่นวายเรื่องวุ่นวายยากๆครูไม่ชอบเรื่องยากนะคะดูแบบนี้แล้วครูรับเลย เพราะฉะนั้นให้แค่รอสังเกตค่ะให้ลองดูเนาะสำหรับคนราศีธนูนะคะคุณอาจจะได้บ้านใหม่คุณอาจจะได้ที่ดินอะไรก็ตามอะค่ะที่เกี่ยวกับอสังหาทั้งหมดอะให้คุณรอดูนะอาจจะได้แบบฟุกๆอาจจะได้แบบว่าอะไรประมาณนี้นะคะขอที่เกี่ยวกับอสังหาน่ะได้แน่ๆได้แน่ๆค่ะเชื่อครู